สวัสดีค่ะเด็กๆ มาดูปรัชญาการเมืองของจอห์นลัก John Locke กันนะคะ ก็เรามาเริ่มที่ทบทวนปรัชญาการเมืองที่เราเรียนกันมาก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ ก็มาเริ่มที่เพลโตเนาะประมาณ สี่ร้อย กว่าปีก่อนพระเยซูประสูติ เพลโตแบ่งคนออกเป็นสามประสามประเภทใช่ไหมคะ อ่ะล่างขึ้นบนเลย หาเพลโตก่อน หาข้างล่าง appetite courage บนหน่อยก็ courage honor แล้วก็ใช้ reason นะคะ อันนี้ปรัชญาจิตเนาะ หา appetite หา courage หา reason ทีนี้ก็เชื่อมไปกับปรัชญาการเมืองนะคะ ประชาธิปไตยเป็นการปกครองโดยคนส่วนมาก แต่ทีนี้ว่าถ้าคนส่วนมากเนี่ยถูกก็มีโอกาสคนส่วนมากเนี่ย seek appetite seek pleasure ก็จะมีโอกาสที่จะถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือของนักการเมืองที่ขี้โกงทันทีเห็นไหมคะ จนแม้ทุกวันนี้ถ้าสมมติเด็กๆเด็กอ่าเอาผู้ใหญ่ละกัน ผู้ใหญ่คิดซะว่าตกเย็นมีข้าวกรอกหม้อ ตกเย็นมีข้าวกรอกหม้อ มีเศษเงินให้ลูกไปโรงเรียน แค่นี้เขาก็ happy แล้ว แต่เขาไม่เคยคิดที่จะให้ลูกเรียนหนัก เรียนหนักแบบเป็นต้องเป็นเด็ก tough อะต้องเรียนหนังสือเรียนยากเรียนหนัก แล้วก็ต้องสู้ชีวิต แล้วก็ไหนๆก็เกิดมาแล้วอะเราแค่ตกเย็นมีข้าวกรอกหม้อไม่ได้อะค่ะ เราต้องให้ให้อะไรที่มันคืนสังคมให้ความยิ่งใหญ่ให้ความดี ให้ความแบบ contribute อะไรให้กับสังคมอะค่ะ เราจะเอาชนะ appetite บางทีอาจจะกินข้าววันละมื้อก็ได้นะคะ แล้วคนส่วนน้อยให้หา courage honor courage ในที่นี้นะคะ โซคราติสเคยให้คำนิยามไว้ว่า กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย บางทีเราเห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี้ย แล้วมีคนมาขู่เราอย่าไปเป็นพยานนะ จะจะโดนอย่างนี้อย่างนี้ แต่ไม่ได้อะเราต้องแบบสงสารคนตายอะไรเงี้ย แล้วก็ดีที่สุดอ่าใช้เหตุผลนะคะ เรียนวิทยาศาสตร์ เรียนคณิตศาสตร์ อำนาจของเหตุผล แล้วก็ปัญญาบริสุทธิ์ perfection of the soul แต่ถ้า you อาจจะเก่งคณิตศาสตร์ เก่งวิทยาศาสตร์ แต่ถ้า you seek appetite pleasure you ก็เป็น materialist นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นความอันตรายของของวัตถุนิยมของคอร์รัปชันนะคะอย่างที่บอกว่าเนี่ยนักการเมืองมันก็เหมือนเหมือนกันหมดอะเหมือนกันหมดคอร์รัปชันเหมือนกันหมดแหละ พูดแบบเป็นเรื่องปกติอะถ้าอย่างนั้นก็คืออยู่แค่ appetite ทำมาหากินดีก็พอแล้วก็แค่ appetite ถูกไหมมันต้องใช้ในส่วน courage honor แล้วก็ perfection of the soul เท่านั้น you ถึงจะเข้าใจความอันตรายของคอร์รัปชันนะคะะมาดูนิโคโล มาคิอาเวลลีค่ะ ปกครองโดยคนคนเดียว ปกครองโดยคนคนเดียว แต่คนคนนั้นนะคะต้องประพฤติเหมือนกับ lion กับ fox lion ก็คือเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่ง fox ก็คือเจ้าเล่ห์คนคนเดียวนี่แหละ แต่มีสองหน้านะคะอ่ะทีนี้มาดูโทมัสฮอบ ก็ได้รับอิทธิพลมาจากนิโคโล มาคิยาเวลลีนะคะโทมัสฮอบเรียนป่ะอันนี้ไปเรียนนะซองแล้วเนาะโทมัสฮอบอ่ามองว่าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยเห็นแก่ตัวโดยนิสัยเห็นแก่ตัวโดยกำเนิด แล้วมนุษย์ทุกคนเท่ากัน เท่ากันในที่นี้เท่ากันทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ หมายความว่า you จะทำอะไรก็ได้ ขอย้ำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าลับหลังนะคะ แทงข้างหลังคนอื่นก็ได้ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็สภาวะธรรมชาติคืออะไร ลองนึกภาพนะคะ คือไม่มีกฎหมายและไม่มีกฎหมายไม่มีตำรวจ นี่เขตบ้านฉันนะ ถ้าเธอเข้ามาเขตบ้านฉัน ฉันจะฟ้องตำรวจ มาขโมยของของฉัน ฉันจะฟ้องตำรวจนะ อันนี้เขตบ้านเธอ อันนี้ไม่มี ไม่มีรัฐชาติ ไม่มีประเทศ ไม่ต้องมีแบบ มีบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อที่จะบอกว่าอยู่บ้านใครเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย พอจะออกราชอาณาจักรไม่มีประเทศละว่าเออนี่เป็น ราชอาณาจักรไทยนะ you มีพาสปอร์ตไหมจะเข้าประเทศนี้ you มีวีซ่าหรือยังไม่ต้องมีทุกคนกลับไปสภาวะธรรมชาติโทมัสฮอบมองธรรมชาติมนุษย์แย่แล้วก็มองสภาวะธรรมชาติแย่เหมือนกัน อันนี้อาจจะต้องท่องนะคะ ท่องไปเถอะลูกไว้ขายได้นะคะ ประเภทท่องสอบท่องสอบพรุ่งนี้จะสอบแล้วเนี่ยโทมัสฮอบ solitary poor nasty brutish and short it is a state of war of all against all every man is an enemy to every man เพราะฉะนั้นสิทธิตามธรรมชาติของเราก็คือปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเองนี่คืออะไรฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเราไม่ใช่ฆ่ามันกลับนะฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรา เพราะอะไรเรานะนะคะนึกออกปะคือมองโลกในแง่ร้ายอะนะคะ แล้วก็จริยศาสตร์ของโทมัสฮอบเนี่ยคือมนุษย์ทุกคนเห็นแก่ตัว เราคิดว่าเราทำเพื่อคนอื่นนะเหรอ สุดท้ายก็ทำเพื่อตัวเองจำคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ ที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปช่วยเด็กผู้หญิงให้ออกมาจากตึกไฟไหม้อะเขาไม่ได้ช่วยเพราะเป็นหน้าที่หน้าที่ที่พระเป็นเจ้าสั่ง เป็นธรรมะหน้าที่เพื่อหน้าที่อะไรไม่ใช่ เขาคิดพ่อเด็กคนนี้รวยนะ ถ้าฉันช่วยพ่อเขาอาจจะให้ตังค์ฉันห้าหมื่นฉันอาจจะได้เป็นสปอนเซอร์ ยาบำรุงกำลังยี่ห้อนี้อะไรเงี้ย มีเดียทุกคนเดี๋ยวนี้ทุกคนมีช่องสารเป็นของตัวเองได้ใช่ไหมคะ อาจจะมาสัมภาษณ์ฉันคนอาจจะว่าฉันเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมช่วยเพราะผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะทีนี้พอออกจากสภาวะธรรมชาติละนะคะ เกิดรัฐและเกิดรัฐเกิดมี population มี territory มี sovereign มีอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ด้วยกันได้ไหมพอเกิดเนี่ยนิสัยมนุษย์เป็นแบบเนี้ยสภาวะธรรมชาติเป็นแบบเนี้ยแล้วไอ้คิดว่าทำเพื่อคนอื่นอ่ะสุดท้ายอ่ะก็ทำเพื่อตัวเอง มันเป็นแบบเนี้ยแล้วพอเกิดรัฐขึ้นเกิดประเทศขึ้นมี population มี sovereign มีอะไรเงี้ยมันอยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันได้ไหมอยู่ไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องเกิดสัญญาประชาคมขึ้นมา social contract นะคะ ความหมายกว้างๆก็คือตกลงกันทางกฎหมายนะคะ แต่ความหมายที่เฉพาะก็คือ ก็คือมนุษย์ทุกคนเห็นแก่ตัว แล้วก็เลยต้องสละสิทธิส่วนบุคคลบางอย่างให้ให้ให้ one single ruler เหมือนกันนะคะ absolute monarchy นะคะ สนับสนุนระบอบกษัตริย์ เพราะฉะนั้น ปกครองโดยคนคนเดียวนะคะ องค์อธิปัตย์ absolute monarchy คล้ายๆ สมบูรณาญาสิทธิราชย์เพราะฉะนั้นสำหรับโทมัสฮอบปฏิวัติโค่นกษัตริย์ได้ไหม สำหรับโทมัสฮอบปฏิวัติโค่นกษัตริย์ได้ไหมไม่ได้ เพราะถ้าเราปฏิวัติโค่นกษัตริย์ปุ๊บดึง social contract ออกมาก็ทำไมก็ยิงกันทันทีก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้มาดู John Locke ค่ะ เข้าประเด็นศตวรรษที่เท่าไหร่ลูกปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ต้นศตวรรษที่ สิบแปด ถ้าหนูตามคลิปครูมาตั้งแต่ อี พี แรก ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ยุคแห่งเหตุผล ศตวรรษที่ สิบแปด Age of Enlightenment ทุกอย่างต้องชั่งตวงวัดอธิบายได้ด้วยระเบียบวิทยาการทางวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์แทบจะเป็นพระเจ้าเลย เพิ่นเดาได้ไหม John Locke เชื่อ John Locke มีศาสนาไหมอ่าไม่มีนะคะ โดย tradition โดยครอบครัวมีแต่ตัวเขาว่าเป็น atheist นะคะ ก็คืออ่าไม่เอาศาสนาเลย ถ้าเราเป็นพุทธให้บอกว่าเป็น non theist นะคะ แต่ถ้า atheist ก็คือ no Judaism no Christianity no Islam no Hindu no Buddhism ใครสนใจด้านศาสนาศึกษาเนี่ยไปดูคลิปครูแตงศาสนาศึกษาเบื้องต้นได้นะคะอ่าทีนี้อ่าเดี๋ยว John Locke มาจากอังกฤษเนาะเดี๋ยวนี้คนอังกฤษส่วนมากก็เป็น atheist อย่าเรียนเพลินนะออฟน้องน้องเป็นแคทอลิกพี่เป็น Church of England อะไรเงี้ยเนาะพี่เป็น atheist จ้า โอเคนะอ่ะมาดู John Locke ลิงก์ให้ดูศาสนาไทย civilization นิดนึงก็อายุไล่ๆกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ แต่ John Locke ไม่เอากษัตริย์เนาะอ่ะเรามาเข้าประเด็นกันค่ะ John Locke politics นะคะ ก็เรียนไปแล้ว state of nature นะคะโทมัสฮอบก็ too bad John Locke ก็ too good เนาะอันนี้ก็ too bad อันนี้ก็ too good อ่ะโทมัสฮอบออกไปอ่ะมาดู John Locke ค่ะ John Locke บอกว่า state of nature เนี่ยสภาวะธรรมชาติเนี่ยเป็น moral state ค่ะ too good นะ moral state นะคะ มีสิทธินะคะทางด้านเนี่ย life health liberty แล้วก็ possession ความเป็นเจ้าของเห็นไหมคะ right to life right to liberty right to property แล้วสิทธิของคนอินเดียนแดงล่ะคะเขาอยู่มาก่อนเนี่ยสิทธิของคนอินเดียนแดงเนี่ยก่อนเกิด American Revolution เนี่ยอันนั้นเราไม่พูดถึงโอเคนะคะ สิทธิตามธรรมชาตินะคะดีมีดีเนาะ right to life right to liberty right to property แล้วก็สิทธิที่จะต่ออ่าโค่นกษัตริย์โอเคนะคะ ใครที่ท่องสอบนะ ใครที่ท่องสอบก็เอาไปขายได้นะคะอ่ะเรามาไล่เรียงกัน right to liberty ก่อนนะคะ ก็เนี่ยเห็นไหมมงเตสกิเอโวแตรุโซเคเนเดการ์ดเหตุผลไงอำนาจของเหตุผล John Locke นะคะ Lockean Proviso เดี๋ยวเราจะได้เรียน เดี๋ยวเราจะได้เรียนเนี่ยมีอิทธิพลนะคะทำให้เกิด American Revolution และ สาม ปีหลังจากนั้นก็เกิด French Revolution นะคะหลุยส์สิบสี่ สิบห้าเนี่ยพงแบบ เข้มแข็งนะคะ แต่หลุยส์สิบหกอ่อนแอใช่ไหมคะ แล้วก็ประเทศก็ยากจนก็ยังส่งทหารไปช่วย American Revolution อีก และพระนางมารีอังตัวเนตมาครีอองตัวเนตใช่ไหมเอาแบบฝรั่งเศสหน่อยมารีอังตัวเนตก็ ใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยนะคะตำรามันเขียนนะตำราเขียนบอกว่าคนยากจนไม่มีจะกินไปถามพระองค์พระองค์บอกว่าไม่มีขนมปังก็ไปกินเค้กสิเป็น fake news หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะนะคะก็เป็นคนที่ต่อต้าน เขียนขึ้นน่ะพระองค์อาจจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ได้แต่ว่าไอ้เรื่องหลักฐานว่ามีชีวิตฟุ่มเฟือยไหมอันนั้นก็อาจอาจจะจริงเนาะนะคะอ่ะทีนี้มาดูสิทธิทาง อ่าอ่า right to property นะคะความเป็นเจ้าของทุกครั้งที่เห็น John Locke เนี่ยเราจะเห็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรพลั่วไหมเสียมจอบหรือพลั่วก็ไม่อันนี้ขอโทษทีนะลูกไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆจอบเสียมพลั่วมั้งเดาว่าพลั่วนะคะทุกครั้งที่เราเห็น John Locke การ์ตูนเนี่ยจะเจอพลั่วเพราะอะไรนะคะ John Locke เขาเรียกว่า Lockean Proviso ค่ะก็คือที่เนี้ยยังไม่มีใครเป็นเจ้าของที่ตรงเนี้ยยังไม่มีใครเป็นเจ้าของยังไม่มีใครเป็นเจ้าของเพราะเราไปก่อนไปก่อนแล้วก็หว่านแรงงานเราลงไปหว่านแรงงานเราลงไป mix our labor on it สุดท้ายนะคะที่ดินเนี้ยก็จะเป็นของของเรานะคะ private property แต่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะต้องเหลือให้แบ่งปันให้คนอื่นบ้างนะคะไม่ใช่รวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัวนะคะโอเค เนี่ยเห็นไหม John Locke นะคะ private property Lockean Proviso Adam Smith Economic Liberalism ใช่ไหม Adam Smith Economic Liberalism Laissez-faire Invisible Hand มันก็ทำให้เกิดแล้วก็เกิด Protestant Ethics นะคะกับอ่าอ่า Protestant Ethics กับ The Spirit of Capitalism นะคะอ่ะแล้วก็ต่อมาก็ทำให้เกิด Karl Marx Socialism เห็นไหมคะแล้วก็อ่ะทวนทวนโทมัสฮอบก่อน Absolute Monarchy ปฏิวัติโค่นกษัตริย์ได้ไหมไม่ได้เพราะ State of Nature มันชั่วร้ายมาก Soli Hobbes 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 Solitary poor nasty brutish and short it is a state of war of all against all ใช่ไหมคะเพราะถ้าเราปฏิวัติโค่นกษัตริย์ปุ๊บเนี่ยเราก็ฆ่ากันทันทีแต่ว่า John Locke เนี่ยมอง state of nature ดีมากโหยเราที่ดินเนี้ยยังไม่มีเป็นของคนอื่นนะเราหว่านละหว่านแรงงานเราลงไปแล้วเราก็เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็อุยต้องเหลือให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ย มองโลกในแง่ดีอ่ะอันนี้กลับไปอ่ะไปอ่ะพูดออกนอกเรื่องอีกแล้วพูดวนไปวนมาอ่ะมาดู right to rebel against unjust ruler โอเค social contract Hobbes Locke Rousseau social contract Hobbes Locke Rousseau นะคะ ฮอบพูดถึง social contract John Locke พูดถึง social contract แต่ว่า John Locke บอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเรา ไม่มีความสุขไม่ happy กับคนที่ปกครองเราเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิวัติโค่นกษัตริย์ได้ดูปี John Locke นิดนึงนะคะเนี่ยอ่าอ่าอังกฤษเนาะจาก monarchy ก็คือเอากษัตริย์ใช่ไหมคะ Republic การปกครองแบบสาธารณรัฐเพราะประเทศไหนที่ขึ้นต้นด้วย Republic เนี่ยก็คือรู้กันว่าไม่เอากษัตริย์นะคะ มาอย่างประเทศไทยอย่างประเทศไทยเราก็มี Republican of พรรค Republican ไม่ได้นะคะ เธออย่าไปแบบ illiterate มากทำหนูอยากอยากแบบหนูรักชาติศาสตร์พระมหาหนูรักชาติศาสตร์กษัตริย์มากค่ะ หนูอยากได้ชื่อเพราะๆค่ะทำไมมีพรรคเดโมแครตได้ทำไมมีพรรครีพับลิกันไม่ได้คะ แล้วทำไมตำรวจจับหนูล่ะคะ อันนั้นก็โง่นะลูกนะนะคะ ไม่ได้ อ่ะ Republic แล้วก็กลับมา monarchy ใหม่ ตอนนั้นน่ะ John Locke อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าประสบการณ์ชีวิตนะ เขาก็เลยคงมี awareness consciousness เกี่ยวกับทางด้านการเมืองนะคะ คืออย่างนี้ เห็นไหมอายุไล่กันเลย King Charles the First บอกว่ากษัตริย์ King Charles the First King Charles the Second ดูปีนะ King Charles the First King Charles the Second อ่ะ มาดู สอง King นะคะ King Charles the First บอกว่าอำนาจของพระองค์มาจากพระเจ้า Divine แปลว่า God อำนาจของพระองค์มาจากพระเจ้านะคะ สุดท้ายอ่ะแล้วก็ สุดท้ายนะคะ King Charles the First ก็ถูกอ่ากิโยตินซึ่งเป็นการประหารชีวิตในขณะนั้นนะคะ และพอมา King Charles the Second เอาอีก King Charles the Second เอาอีก My King's power came from God divine right of King แต่ John Locke บอกว่าไม่เรามี natural right เรามี natural right ไม่ใช่ divine right John Locke เป็น atheist นะคะ no religion เรามี natural right และ natural right เนี่ยดีมาก life health liberty possession เพราะฉะนั้นถ้าวันใดวันหนึ่งเราไม่happy กับกษัตริย์ เราก็มีสิทธิ์ที่จะโค่นกษัตริย์ได้ สุดท้ายนะคะ สุดท้าย John Locke plot the scene อันนี้ครูพูดตามตำรานะคะ พูดตามตำรานะ John Locke plot the scene to murder King Charles the Second John Locke plot the scene to murder King Charles the Second นะคะ สุดท้ายไม่สำเร็จใช่ไหมก็เลยต้องลี้ภัยไปไปเนเธอร์แลนด์ โอเคนะคะ เขาว่ากันว่ากิโยตินเนี่ยนะ เป็น เป็นวิธีการประหารชีวิตที่เจ็บน้อยที่สุดหรือว่าไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ย ครูก็ไม่รู้นะ ครูก็ไม่เก่งเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องหลักฟิสิกส์อะไรเงี้ย แต่ครูครูเคยสอนเด็กที่เก่งทั้งเนี้ยเขาบอกว่าจริงก็เป็นไปได้เนาะความสูงของกิโยติน แล้วมันต้องเป็นคางหมูหรือเปล่าครูไม่แน่ใจความสูงของกิโยตินแหลกเหล็กเหล็กหนักเท่านี้ ทรงแบบนี้ไซส์แบบนี้แหลมเท่านี้ แล้วเวลามันตกลงมาตัดข้อโอ้โห ว้าว painless ไม่เจ็บ ก็คงเป็นไปได้เนาะแต่ตอนลงไปนอนรอคอถูกตัดเนี่ยเรา <laughs> no idea เหมือนกันนะคะ อ่ะให้ดูเล่นๆเนาะอันนี้ครูก็ไม่ get เหมือนกันขอโทษทีลูกตกเลข โอเคนะคะเขาว่ามัน painless ก็สุดท้ายกฎแห่งกรรมมีจริงใช่ไหมก็คนที่ประดิษฐ์นี่สุดท้ายก็ตายด้วยกิโยติน ถูกไหมคะกฎแห่งกรรมมีจริง เพราะฉะนั้นจะอ่าไปโทมัสฮอบก่อนโทมัสฮอบซ้ายหรือขวาฮอบฮอบฮอบ Royalist ขวา John Locke ก็ Left นะคะนั้นไหนไหนพูดถึง liberal liberal เนี่ยครูขอนิดนึง ถ้าเป็นระดับ individual level เนี่ยก็คือ freedom freedom แต่ถ้า liberty เนี่ยจะเป็นระดับมหภาคนิดนึง เพราะนั้นเราเรียนรู้จากโซคราติสได้เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วโซคราติสดูคลิปโซคราติสไหมลูก What is life? What is love? What is justice? What is duty? What is sacred? What is holy? What is life? เฮ้ย What is life? อย่าลืมนะไปเรียนกับโซฟิสดีกว่าโซฟิสเอาตังค์ดีกว่าไหมลูกเอาตังค์นะเรียนแบบ make money ถูกไหมเรียนทักษะอาชีวะไปทำมาหารับประทานได้ จะมานั่งเรียนกับโซคราติสเนี่ย What is life? เฮ้ย What is life? เฮ้ย What is love? What is ก็คือ definition เนี่ยโซคราติสไปตายซะนะคะ มันก็ก็ก็ครูว่าจนแม้ทุกวันนี้สองครูอัดคลิปอยู่ สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็ยังเรียนกับโซคราเรียนจากโซคราติสได้นะ ก็คือ หนึ่ง definition ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอา definition มาตั้งก่อนว่า freedom แปลว่าอะไร freedom แปลว่าอะไร ขอโทษนะลูก freedom ไม่ได้หมายหมายความว่าเราจะทำสี่เท้าอะไรก็ได้ freedom ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปจับจ้วงล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่เพื่อน ถูกไหมคะ freedom ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแบบ เราสมมติว่าหนูอายุเท่าไหร่ลูกอายุ ยี่สิบ น้องอนุบาลนะเขามองหนูอยู่อ่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีหน่อยทีลูก คือต่อให้อาจารย์มันฝืนหนูว่าเออต่อหน้าเด็กอะหน่อยหน่อยนิดหน่อยนิดนึงนิดนึงสร้างภาพก็ยังดี ถูกปั๊มมันหมายความว่าทำชั่วร้ายและ speech violence ว่า freedom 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 แล้วก็ speech violence กักขระทางวาจา freedom บ้านบิดาคุณนะคะโอเคเนาะอันนี้มาจากหนังสือ Karl Marx นะคะ Introducing Karl Marx เห็นไหม John Locke ชอบ divine right นะคะ oppose op ขอโทษ oppose divine right สนับสนุนสนับสนุน natural right นะคะ แล้วก็เป็น atheist ไม่เอาศาสนา โอเคนะอ่ะทีนี้ใกล้จบแล้วขอเพิ่มนิดนึง อย่างที่บอกว่าปรัชญาเนี่ยมันมี ปรัชญาบริสุทธิ์กับปรัชญาประยุกต์ ปรัชญาบริสุทธิ์ก็ metaphysics epistemology axiology แล้วก็ปรัชญาประยุกต์นะคะเนี่ย John Locke เนี่ยเป็นคุณหมอนะคะ เป็นแพทย์นะ เป็นแพทย์จบแพทย์จากออกฟอร์ด จบแพทย์จากออกฟอร์ด หนูมาดูอันที่สองก่อนเลย เป็นแพทย์จบแพทย์จากออกฟอร์ด แต่พอปรัชญาการศึกษา John Locke มันควรที่จะหนักๆ ยากๆ ใช่ปะเปล่า John Locke บอก common sense education ตายแต่ตัวมันเองจบ medic จบแพทย์นะ พอมา philosophy of education common sense education ครูว่าก็คงนิสัยนักการเมืองมั้ง เรียนยาก เอ้ยขอโทษ เรียนมาก เรียนยาก ฉลาดปกครองยากต้องให้มันโง่ๆเข้าไว้ ethic ก็ทำมาจบแพทย์นะ แต่ ethic ต้องทำมา seek pleasure นะคะ ก็ influence มาจาก Epicureanism นั่นเอง หวังว่าเด็กๆ คงยังจำได้เนาะ ไม่เหมือนโซคราติสนะ มีโอกาสหนีนะ ไม่หนีจ้า เพราะอะไรแต่แต่กายจ้า อะไรยังอยู่ so เออแต่ John Locke มีดีอยู่อย่างหนึ่งนะ เขาให้ให้ความสำคัญกับ equality of gender equal หาให้ความสัมพันธ์กับเสรีภาพ เออเขายังดีตรงนี้เนาะ และตัวเขาเป็น atheist แต่เขาให้ความสำคัญกับอดทน อดทนกับคนต่างศาสนา ก็ก็ยังมีดีอยู่เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นยุคนี้นะคะครูเห็นสมัยรุ่นครูเด็กๆ ก็เป็นยุค old media เนาะสามห้าเจ็ดเก้า มีแค่นี้ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ายุค new media ทุกคนสามารถมีช่องเป็นของตัวเองได้นะคะ ถ้าเป็นของโทมัสฮอบเนี่ยก็ authoritarianism ใช่ปะ คุมโดย license นะคะ แล้วก็ censorship ใช่ปะแต่ถ้า media ยุคนี้ก็จะมีสิทธิเสรีภาพสุดโต่งเลย สุดโต่งเลยนะคะ อย่างช่วงที่ครูอัดคลิปอยู่เนี่ยหนึ่งธันวาหนึ่งธันวาสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ อย่างไวรัสอย่างเงี้ยสิทธิของฉัน ฉันจะไม่ใส่แมสใครจะทำไม โทษนะลูกเราเด็กๆสามารถที่จะเรียนจากโซคราติสได้ เราต้องเอา definition มาตั้งก่อนว่ามันคืออะไรแล้ว definition ในที่นี้ต้องรับรู้ตรงกันเขาเรียก universally agree รับรู้ตรงกันแล้วก็ต้องมี perfection of the soul มันจุดนิยมมันมันไม่ใช่สุขนิยมโทษทีลูก ถ้าแบบเสรีนิยมสุดโต่งแล้วเป็นไงสิทธิของฉันฉันจะไม่ใส่แมสเธอจะทำไมฉันจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วก็สิทธิของฉันแล้วอยู่ก็มี speech violence กะขละทางวาจา hate speech อย่างเงี้ยนะคะอ่ะมาดู conclusion เนาะครูแถมรีวิวโทมัสฮอบให้เลย John Locke State of Nature โทมัสฮอบก็ too bad เนาะ John Locke ก็ too good life health liberty possession นะคะ Locke proviso นะคะ even my right to rebel against unjust king anti king นะคะ ethic ก็จะเป็น seek pleasure avoid pain ขอบใจเด็กๆนะคะ ที่ฟังจนถึงท้ายคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า